แป๊บนึงนะ
ตอนนี้เรามาดูเด็กๆทดสอบปั่นจักรยานกันนะครับเป็นสามล้อ เรามาดูกันเลยนะครับ
โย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 ่วันนี้ซิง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 โอ้
ระวังชนป้าดิ
my god
ไปดูเด็กๆเล่นกันนะครับ อะไร
หนูกลัวพนักงานเขาด่าเนี่ย
โอ้
ระวังจิโบช้าๆ
ดูหนูด้วย
เดี๋ยว
ระวังล้มนะ แต่หนู ไม่เท้า เร่งเท่านั้นสิ
วันนี้เรามากับแม่ตุ๊กตานะครับกับเด็ก
หนูกำลัง
เอว
ๆอ๋อจะหมุนเอว
ออกกำลังกาย
มีรถตำรวจรถโลมา ด้านล่างเป็นรถเก๋งสีแดงมีหลายสีนะครับมีรถไฟด้วยด้านในน่าจะเปิดเอาไว้เก็บของเล่นได้ อ๋อมีสวิตช์ ด้วย
3,590
อ๋อ 3,500
เราว่าแม่อาจจะปากแตกก่อนได้โบ อันนี้89 บาท
ก็เอาดิ
เอาไปให้ลูกเรียนเรื่องนาฬิกาฮะ เห็นไหม
ยังจะเรียนอยู่เหรอ
ให้ยาวสอน
เหม่งทำอะไรลูก จิโบ
ที่บอกให้เจ๊ขี่บ้างโอเคเดี๋ยวหยุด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 
ที่โบมีความสุขมากเลยป๊อป
เออ เอาไว้ขนของเวลาไปซื้อของในตลาด ขนผักขน
มันมีไฟแสงให้ด้วยนี่
กับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ย่าขอผ่อนไฟตรงนั้น
ไปตลาดได้ หรือมันก็เอาไปปั่นเล่นอยู่ที่สวน
เดี๋ยวนะเอาหนูหักก่อนหักก่อนแล้วก็ถอยหลังด้วยหักไปก่อน
มีหลายสีเนี่ย มีสองสี
หักก่อน
สีน้ำเงินกับสีอะไรสีทอง
หักขวา หักก่อนหักขวา
นี่ยางมันแบนเหรอ
ก็ตรงไป
ยางมันแบนลูกเขายังไม่ได้สูบลมเลย
พี่โบถอยหลังกลับ
ตัวนี้ 3,590
โอเค
อีกคันหนึ่ง 4,265
เดี๋ยว ยางมันแบนอยู่
อันนี้ของจริงเลยเหรอ
ของจริงแต่ยางแบนเขายังไม่เติมลง ออกมาก่อนเดี๋ยวจะย่าโอ้อันนี้มันพังแล้วนี่
ก็มีหลายคันหลายรูปแบบ
ไอตัวนี้มันหลุดเร็ว
คันละเท่าไหร่ดูราคาดิ
คันละ 3,590 ค่ะ
แพงจัง
สนุกอยู่นะเนี่ย
แต่มันเลี้ยวกลับง่ายเนาะ
สรุปคันนี้ปั่นดีสุดใช่ไหม
ไอ
เจมิงเขาขอลองเลี้ยวกลับบ้าง
เขาพอดีไง
เจมิงเขาขอลองเล่นบ้าง แล้วก็แถมยังมีตรงนี้ด้วย
มีกระดิ่งด้วย
เจมิงเขาขอเล่นด้วย ได้
กดแล้วก็จะมีเสียงเรียก เอาไปตลาดเอาไว้ไปขนของ ขนอาหารขนผัก ซื้อปลาซื้อผักได้
ไปตลาด
ต้องเสีย
ได้ออกกำลังกายด้วย
น้ำมันมันแพงปั่นจักรยานเอา
ไปก็
พี่โบจะอยากปั่น โอ้ยเขายังไม่ได้ปั่นเลยนะเนี่ย
ปั่นจังไหนขามันบ่หมด
โอ้ย
ช้าๆลูกจะชนคนอื่น
ย่าปั่นเสร็จให้เจ๊ปั่นด้วยนะ อะ เขาปั่นไม่ค่อยแรง
ระวังรถ กาย
ระวังโบเบเลยนะ โอ้
ระวังชนนะ
พี่โบขับเสร็จยังได้ขอขับบ้าง เอ๊ะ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 
โอ้ อย่าเข็นแรงที่ละลูก
จ้า อย่าตามนะอย่าตาม เวลาหมุนเลี้ยวกลับ
ไปเลิกเล่นยัง
ระวัง
มีตะกร้า